สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณยายมาแล้ว คุณยายกับน้องไอจีมาแล้วอ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะมื้อนี้คุณยายสิมาเคลียร์คอกตั๊กแตนจ้ะเอาฟักทองล้างท้อง สีจับแล้วล้างล้างท้องด้วยฟักทองจ้ะเคลียร์คอกก่อนนะจ๊ะเนาะ สิพาไปเบิ่งจ้า ตั๊กแตนปลาทังก้าโมจีน อุ้ย นี่คือคอกตั๊กแตนน้อยๆจ้า ตอนนี้กำลังสิเก็บขี้ออกจ้ะ เก็บขี้เคลียร์คอก ก่อนเฮาสิจับตูขายเฮากะล้างท้องด้วยฟักทองจ้ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอร็ดอร่อย กำลังแซ่บกำลังนัว กับฟักทองจ้ะ การล้างท้องด้วยบักอื้อหรือฟักทองจ้ะ ก็เฮ็ดให้ตั๊กแตน คายขี้เก่าออก ขี้ที่เพิ่นกินหญ้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือไข่ที่เพิ่นไข่ทิ้งไว้ อึ๊บ ไข่ที่เพิ่นไข่ทิ้งไว้กับขี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ มันสิเก็บออก มันสิไปร่วมกับขี้จ้ะก็เก็บออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งการ กิน ฟักทองของตั๊กแตนจ้ะ เว้าเรื่องการล้าง ท้องด้วยฟักทอง ก็เฮ็ดให้ตั๊กแตนเรามีรสชาติหวาน เวลาเราเอาไปทอดก็สิแซ่บจ้ะหวาน หวานฟักทอง ก็สิคายขี้เก่าออก ขี้ที่มีหญ้า หญ้าที่เพิ่นกิน ก็สิคายออก เราล้างท้อง ประมาณ มื้อหนึ่งซะจ้ะ มื้อหนึ่ง หลังจากที่เราล้างท้องเราจั่ง ทำการจับตัวขายเนาะจ้ะเนาะ ฟักทองก็สิมีรสชาติหวานก็สิ บ่เหม็นขิวเวลาเราทอดจ้ะ ทอดออกมาก็สิ หวาน สีก็สิสวยงาม ตอนนี้ก็เคลียร์คอกออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ่หลายดอกจ้ะคอกนี่ น่าสิได้ประมาณโลหนึ่ง เดี๋ยววิธีการจับตั๊กแตน เดี๋ยวคุณยายสิมา เฮ็ดคลิปคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้เราเก็บขี้ไปซะก่อน นี่คือไข่ที่มันมากับขี้จ้ะ ตัวใดที่ไข่เรี่ยราดกระบะทรายเราก็เอาออกแล้วเด้อจ้ะ บางทีเพิ่นไข่เราก็เอาออกไปแล้ว นี่คือกระบะทรายที่เพิ่น ไข่ไว้จ้ะ เราเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวเราสิไปร่อน สิเฮ็ดคลิปการร่อนไข่ตั๊กแตนให้อีกเทื่อหนึ่ง โอ้ย เจ้าเอาทรายมาใส่ของยายเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ มักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายในเด้อจ้า ติดตามคลิปหน้า คลิปหน้าคือวิธีการร่อน ร่อนไข่ตั๊กแตนออกจากทรายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะไอซีส มึงไปหาอีเหนียวไป